พี่น้องเขาเล่นกันนะคะ พี่น้องนี่แม่เลี้ยงมาด้วยกันตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะ เอาเอาเอาอย่าพี่ออมทรัพย์อย่าทำน้องแรง น้องก็ใช่ย่อยนะคะ ไม่กลัว ตัวเล็กนิดเดียว สู้ตายแรงเยอะค่ะ หนูสู้ตายนะ หนูสู้ตาย อ่ะพี่ออมทรัพย์มาลูกมา นี่พี่ออมทรัพย์อยู่นี่ นี่ พี่ออมทรัพย์อยู่นี่ นี่ นี่ นี่พี่ออมทรัพย์อยู่นี่ พี่ออมทรัพย์คนเก่ง ออมทรัพย์เล่นกับน้องเหรอลูก อืม ชอบเล่นกับน้อง ชอบเล่นกับน้องมากค่ะ จะได้ไม่เหงาค่ะ เพื่อนรักต่างสายพันธุ์ เขารักน้องมากนะคะ กอดรัดฟัดเหวี่ยงตลอด แต่ถ้าให้ดีเราต้องดูแลใกล้ชิดนะคะ ห้ามปล่อย เผื่อเขาเล่นแรงหมั่นเขี้ยว น้องยังตัวเล็ก แต่ส่วนมากน้องจะชอบงับนะคะ ชอบงับพี่ เอาเอาเอาสู้ตายค่ะ สู้ตายค่ะ น้องชอบงับพี่นะคะ ไม่ใช่พี่งับน้องนะคะ น้องงับพี่นะคะ น้องอย่าทำ อย่าทำน้องนะลูกนะ ห้ามทำน้องนะคะ กอดน้องดีๆ เอาเอาเอา น้องจะงับอย่างเดียวนะคะ ไปแล้ว พี่ไม่เล่นด้วยแล้ว น้องเล่นแรง พี่สู้ไม่รอดแล้ว ตัวเล็กใจใหญ่อะ มาสิ เข้ามาสิ เข้ามาสิ พี่ออมทรัพย์เข้ามาสิ เข้ามาสิ เข้ามาสิ นะ จะเจอกับน้อง จะเจอกับน้อง พอแล้ว พอแล้ว เอาเอาเงียบแม่แล้ว เงียบแม่แล้ว อารมณ์ค้าง พอแล้ว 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 เดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวเหนื่อย พ่อหัวใจเต้นแรงแล้ว ชงน้ำหวานให้หน่อย พ่อชงน้ำหวานให้หน่อย น้องหนุกใหญ่แล้ววันนี้ ขอน้ำหวานหนึ่งสลิงเล็ก ขอน้ำหวานหนึ่งสลิงเล็กค่ะคุณพ่อ หัวใจเต้นแรงแล้วค่ะพ่อจ๋า ให้แม่ดูสิ มันเคี้ยวลูก มันเคี้ยวพี่เขาเหรอ หืม โอ้ มันเคี้ยวพี่เขาเดี๋ยวเขาหลับนะเนี่ย อืม
มาที่ชงได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ที่ชงเนี่ย
ได้
ไม่ต้องเสียง
ตอนนี้หมดพลังงานแล้วพ่อยืนหยุดนิ่งแล้ว เอามาหนึ่งช้อนพอเออเอาหนึ่งสลิงพอ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งก็ได้พ่อครึ่งเดียว มา ป้อนลูกหน่อย กันการขาดภาวะน้ำตาลในเลือดนะคะ เดี๋ยวถ้าเล่นเหนื่อยเกินไปเดี๋ยว เขาอาจจะชักได้หมดพลังงานได้ เพราะว่าเขาตัวเล็กมากดูแลยากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวแม่เอาพี่หมีให้นอนไหมทีนี้ นอนมา นอนกับพี่หมีปะ ไปนอนกับพี่หมีปะ นอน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  นอนกับพี่หมีดีกว่า หลับแล้วค่ะ